ไปดูที่จังหวัดสระบุรีกับน้องป.2 ค่ะ ต้องใส่เฮดการ์ดไปเรียนหนังสือนะคะ เหตุผลเพราะว่าน้องเป็นโรคลมชักแล้วก็ล้มเป็นประจำค่ะ คุณพ่อก็หวังดีกลัวน้องจะบาดเจ็บก็เลยจะต้องใส่เฮดการ์ดไปโรงเรียนค่ะ เด็กชายทิติพงษ์แสงแก้วหรือน้องไอซ์นะคะ เด็กชายวัย 8 ขวบนักเรียนชั้นป.2 เองค่ะ เดินทางไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดตะเข้ม่วงงามนุเคราะห์ในตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้นะคะ น้องเนี่ยใส่เฮดการ์ดไปโรงเรียนนะคะนี่น้องๆคนอื่นเนี่ยเขาก็ใส่ชุดธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งในห้องเรียนสวมเฮดการ์ดนะคะ แล้วก็คุณพ่อคือคุณสุริยาแสงแก้วอายุ 33 ปี และคุณน้ำอ้อยแสงแก้วอายุ 33 ปี คุณแม่ก็ต้องมาคอยดูแลที่โรงเรียนด้วยนี่นะคะ คุณครูประจำชั้นก็ใส่แบบนี้ให้น้องนะคะ ใครไปใครมาไอ้น้องเป็นนักมวยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อันนี้ป้องกันการบาดเจ็บนั่นเองนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง อันนี้คุณพ่อนะคะก็มาดูแลที่โรงเรียนด้วย คุณพ่อเนี่ยทำงานที่โรงงานนะคะ แล้วก็คุณแม่ทำงานรับจ้างทั่วไป ผลัดกันมาคอยดูแลลูกชายแบบนี้ล่ะค่ะ เหตุเพราะว่าน้องเป็นโรคลมชักล้มเป็นประจำเลย ทีนี้คุณพ่อเห็นว่าเวลาน้องล้มบ่อยๆเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็หูร่างกายฟกช้ำนะคะ เป็นห่วงน้องก็เลยจำเป็นต้องซื้อเฮดการ์ดนักมวย มาไว้ให้คุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ เวลานั้นก็มีการป้องกันสวมก่อนด้วยนี่ที่บอกว่าเป็นร่องรอยตามร่างกายของน้อง มาจากอาการลมชักนี่แหละค่ะแล้วก็ล้มเป็นแผลบาดเจ็บแบบนี้ คือเวลาน้องไอซ์เนี่ย เป็นลมชักนะคะ จะมีอาการชักเกร็งแล้วก็ล้มหมดสติเลย บางครั้งเล่นอยู่กับเพื่อนๆอยู่ดีๆเนี่ยแหละค่ะ ก็เกร็งแบบนั้นเลย แล้วก็ศีรษะฟาดกับพื้นหรือว่าโต๊ะเรียนที่อยู่ใกล้ๆ โดยเฉพาะเวลาที่น้องไอซ์เนี่ยปวดปัสสาวะเข้าห้องสุขานี่นะคะ ต้องสวมเฮดการ์ดทั้งคุณครูและเพื่อนๆ คือต้องประคองนำน้องไอซ์เนี่ย เข้าห้องน้ำบางครั้งเนี่ยน้องยืนปัสสาวะอยู่บางอาจจะเป็นลมล้มชักศีรษะฟาดพื้นฟาดกับของแข็งได้เลยนะคะ
อันนี้ทำไมน้องต้องนั่งเรียนกับพื้นคะคุณประภาสี
นี่เลยนะคะ คุณครูบอกว่าต้องจัดโต๊ะให้น้องไอซ์เรียนแบบนี้คือแยกจากโต๊ะคนอื่นๆเลยเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเพื่อความปลอดภัยค่ะ คือบางครั้งเนี่ยนั่งเรียนอยู่วูบเป็นลมชักขึ้นมานะคะ
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนๆด้วยแล้วเดี๋ยวถ้าตกโต๊ะตกเก้าอี้มานี่ก็บาดเจ็บนะคะ ก็เลยเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ
คือถ้านั่งเก้าอี้แล้วล้มลงมาเนี่ยจะเหมือนล้มจากที่ที่สูง
ใช่นะคะจะบาดเจ็บยิ่งกว่าเดิมด้วยนะคะ น้องไอซ์เนี่ยอายุได้1ขวบ7ปีก็มีอาการแบบนี้แล้วด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสระบุรีก็มาดูแลเป็นประจำด้วยก่อนหน้านี้ก็ไปรักษาตัวที่กรุงเทพด้วยนะคะแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองที่บ้านกันแบบนี้ เพราะว่าฐานะทางที่บ้านเนี่ยยากจนด้วย น้องไอซ์บอกกับคุณพ่อโถฟังแล้วน่าสงสารน้องบอกว่าเวลาจะเป็นลมชักแล้วเนี่ยก่อนหน้าจะเป็นลมชักรู้สึกตัวดีไม่มีปัญหานะคะ
อืม
แต่พอจะเป็นลมชักเมื่อไหร่จะรู้สึกหน้ามืด พอหน้ามืดเนี่ยพยายามจะสู้กับมันค่ะแต่สู้ไม่ได้คือมารู้ตัวอีกทีบางครั้งก็พบว่าตัวเองเนี่ยชักเกร็งล้มฟาดกับพื้นฟาดของแข็งหน้าตาเป็นรอยถลอกไปแล้วนะคะ คุณพ่อบอกโหเห็นแบบนี้สงสารลูกค่ะต้องซื้อเฮดการ์ดมาใส่ป้องกันใบหน้าไม่ให้กระแทกกับโต๊ะเก้าอี้หรือว่าของแข็งนะคะ
ด้วยความที่น้องยังเด็กอยู่นะครับเวลาบอกเล่าเรื่องอะไรเนี่ยน้องก็จะแทนตัวเองว่าหนูนะครับน้องบอกว่าที่ผ่านมาหนูก็พยายามจะสู้กับโรคนี้มาตลอดแต่หนูสู้ไม่ได้ทุกครั้งที่มีอาการลมชักกำเริบก็จะหน้ามืดหมดสติไปแล้วก็มีอาการชักเกร็งรู้สึกตัวอีกทีหนูก็ลงไปนอนชักอยู่กับพื้นแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าที่สุดแล้วถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแบบนี้แต่น้องบอกนะครับว่า ยืนยันว่าหนูจะพยายามสู้กับโรคนี้ให้ถึงที่สุดขณะที่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าจะพยายามดูแลลูกอย่างใกล้ชิดแหละครับต้องสลับกันมาดูที่โรงเรียน
ค่ะ
ก็ยังต้องให้เข้าเรียนกันตามปกติแต่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกนะครับว่าอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใครที่ใจบุญเนี่ยที่อยากจะช่วยเหลือน้องนะครับก็สามารถจะช่วยสนับสนุนได้พ่อแม่เองก็อยากจะให้ลูกหายขาดจากโรคลมชัก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูก2คนคนโตปกติ
ค่ะ
มีแต่น้องไอซ์ที่มีอาการแบบนี้นะครับแต่ทั้งหมดก็ยืนยันว่าจะสู้เพื่อลูกต่อไปครับ
อืม